สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาให้รางวัล MVP กันครับ แต่ว่าไม่ใช่รางวัล MVP ของลีกแต่อย่างใดครับ มันคือรางวัล MVP ของแต่ละทีมนั่นเองเนาะว่าจะให้ใครกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะพูดถึงฝั่ง Eastern Conference ก่อนครับ ซึ่งผมจะนับแค่ทีมที่เข้า Playoff แล้วก็ Play-In อยู่ณวันที่ผมอัดตอนนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือวันที่ 5 เดือน 4 นั่นเองเนาะถ้าใครอยากรับฟังแล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์กันให้เยอะๆ เพราะว่าเรากำลังมุ่งหน้าสู่30,000 sub อยู่นะครับ ช่วยกันกดให้ด้วยนะ แล้วรางวัลการให้ MVP เนี่ยนะครับ ทางด้านของ Grant Hills จาก Bleacher Report แกเป็นคนจัดมานะครับ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีเนาะก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เรามาถึงทีมแรกครับ นั่นก็คือ Miami Heat และ MVP ก็เป็นของจิมมี่บัตเลอร์นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า โอ้โห จิมมี่มีปากเสียงกับอีริกสโปเอสตราแล้วก็อูโดนิสฮัสเดมมาใช่ไหมครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจิมมี่เนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากๆของ Miami Heat นะครับ แม้ว่าการยิง 3 แต้มของแกเนี่ยจะลดลงไปนะครับ แต่ว่าทางด้านของบัตเลอร์เนี่ยก็ยังเป็นผู้นำในการทำแต้มเนาะของทางด้าน Miami Heat อยู่ดีนะ แล้วเรื่องการ defense ของเขาเนี่ยก็ยังเป็น best wing defender ของทีมอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของเขาเนี่ยแทบจะไม่ลดน้อยลงเลยครับ รวมถึงการที่สามารถเล่น half court แล้วเอาแต้มได้หรือว่า transition แล้วก็ได้ฟงได้ฟาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวของแกยังสามารถทำเรื่องนั้นได้ค่อนข้างดีครับ เพราะฉะนั้นไอการที่แกยิง 3 แต้มแม่นๆเนี่ยก็อาจจะมาทดแทนในเรื่องนี้ได้เช่นกันว่าอ่ะโอเค งั้นกูข้ามเข้าไปเอาฟาวเล่น half court ก็ข้ามเอาไปเอาฟาวนะครับแล้วก็จะได้ยิงลูกโทษขึ้นมา นี่คือจุดเด่นของจิมมี่บัตเลอร์นะครับ แล้วทางด้านของตัวเขาเองเนี่ยยังเป็น 1 ใน 8 ผู้เล่นของลีกนะครับที่มีค่าเฉลี่ย 20 แต้ม 5 assist 5 rebound โดยที่มี true shooting percentage อย่างน้อยเนี่ยถึง 58% นะครับ มาถึงทีมที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Boston Celtics ครับ และ MVP ไม่ต้องถามถึงใครครับ เจสัน เททัมนั่นเองครับ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของเททัมนะครับกำลังพัฒนาสกอร์การทำสกอร์ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยทางด้านของเจสันเททัมทำไป 27 แต้มต่อเกม ซึ่งมากกว่าทุกฤดูกาลเลยนะครับ ที่ตัวเขาเนี่ยสามารถทำได้ก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ทางด้านของเจสันเททัมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการมี true shooting percentage เนี่ยก็มากที่สุดด้วยนะครับในการเล่นของอาชีพนะ แล้วอย่าลืมนะครับว่าทางด้านของเจสันเททัมเนี่ยนะฮะมีโอ้โหช่วงระยะเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในช่วงเริ่มแรกของ NBA ถูกไหมมีช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับในเดือนของพฤศจิกายนครับแกยิงไปแค่ 39.5% แล้วก็ 3 แต้มเนี่ยแค่ 31.6%เองนะครับผมว่าหลายๆคนคงจำกันได้ แต่นั่นแหละครับทุกคนนึกภาพดีว่าตอนนี้เนี่ยเจสันเททัมกลายเป็นว่ามีปีที่ดีที่สุดในการทำแต้มของตัวเอง ทั้งๆที่ช่วงแรกเนี่ยตัวของเขาเนี่ยนะครับโอ้โห โคเยือกเย็นเรียกว่ายิงยังไงก็ไม่ลงกันเลยทีเดียวครับ และนอกจากนั้นเนี่ยครับทางด้านของตัวเขาเองครับ ก็ยังอาจจะสามารถติด top 10 นะครับ ในเรื่อง offensive box plus minus แล้วก็ estimate offensive plus minus อีกด้วย ซึ่งเป็น advanced stat ที่เขาชอบใช้มาคิดกันนะครับ เออ เรื่องนี้ก็ถือว่าไม่แปลกใจครับว่าทำไมเจสันเททัมถึงขึ้นมาเป็น MVP ของ Boston Celtics ได้ในฤดูกาลนี้เนาะ แล้วก็มาถึงทีมที่ 3 ครับ นั่นก็คือ Milwaukee Bucks พญากวางของเรานั่นเองครับ กระพริบตาแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับว่าใครคือ MVP นั่นก็คือทางด้านของยานิสนั่นเองถูกไหมครับ ตัวของยานิสเนี่ยจะให้ DPOY สำหรับทีมไปเลยก็ได้นะครับ ถ้านับแค่ในทีมนะ เพราะว่าแกต้องมาเล่นเป็นเซนเตอร์ถูกไหมครับ แทนบรูคโลเปสที่เจ็บไปเนาะแทบจะตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องไปป้องกันเซนเตอร์ด้วย ซึ่งในขณะที่ทางด้านของยานิสไปเล่นเป็นตำแหน่ง 5 แล้วป้องกันเซนเตอร์เนี่ยนะครับก็คืออยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยครับในการถ้าเราจะวัดว่าอ่ะเสียแต้มเท่าไหร่ต่อ 100 การครองบอลนะ โดยที่ใช้ยานิสอยู่ตำแหน่ง 5 เป็นหลักเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ ครับ top top ของลีกเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยค่า advanced stat นะครับ อย่าง box plus minus ก็ดีนะครับ อยู่อันดับ 2 ใน EPM อยู่อันดับ 2 ใน Raptor ด้วย เพราะฉะนั้นเดือดมากครับ ทางด้านของยานิส แล้วถ้าพูดถึงเกมบุกที่เรียกได้ว่าการพัฒนาการยิง jumper นะครับ 3 แต้ม 2 แต้มที่มัน flow มากขึ้น free throw ที่ดีมากขึ้น และการ drive ของแกยังทรงพลังเหมือนเดิมเนี่ย ก็คงจะไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วครับ นอกจากยานิสเท่านั้น แล้วมาถึงทีมถัดมาครับ นั่นก็คือทางด้านของฟิลลี่ฮะฟิลาเดลเฟีย 76er และ MVP ของทีมนี้ก็คือ Joel Embiid นั่นเองนะครับ การที่ Joel Embiid เป็น MVP ของทีมผมว่าไม่มีคนสงสัยกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแกดีไม่ดีปีนี้อาจจะได้ MVP ของลีกไปเลยด้วยซ้ำนะครับ ด้วยการที่แกเนี่ย โอ้โห บุกเดือดมากๆครับ บุกเดือดมากๆจริงๆเนาะ แกทั้งยิง mid range ทั้งยิง 3 แต้ม ทั้งข้ามสู่วงในเล่น post play ในตอนนี้ครับ แกเอาทุกอย่างครับ รวมถึงแกยังเป็นผู้นำลีกนะครับ ในเรื่องการที่ยิง free throw ลงไป และ attempt การยิง free throw อีกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยครับ การที่ Embiid พัฒนาเรื่องการส่งขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้การเล่นของแก level up level up ขึ้นมาอีกครับ และปีนี้เราเห็นได้ชัดเลยเนาะ ผมก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันว่า เฮ้ย การเล่นเกมส่งของ Joel Embiid เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ แล้ว turnover rate เนี่ยก็ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ด้วย แล้วอีกอย่างที่เราลืมไม่ได้นะครับ ก็คือการเล่นเกมรับของ Joel Embiid ที่ยังคอยบล็อกที่ยังคอยซ้อนที่ยังคอย drop coverage อยู่ตลอดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีคำถามครับว่าใครคือ MVP ของทีมฟิลลี่กันแน่เนาะ แล้วมาถึงทีมถัดมาครับ นั่นก็คือ Chicago Bulls กระทิงดุของเรานั่นเองครับ และคนที่เป็น MVP ของทีมก็คือ demar darozan ครับ ตัวของ demar darozan เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงการเป็น MVP มากนักสักเท่าไหร่ครับ ของลีกนะในช่วงหลังๆที่ผ่านมา เพราะว่าผลงานของทีมเนี่ย drop ลงครับ เพราะว่าการที่ไม่มีทางด้านของลอนโซบอลด้วยถูกไหมนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆครับ ถ้าไม่มีทางด้านของเดมาเนี่ยก็ ทางด้านของ Chicago Bulls อาจจะอยู่ยากเหมือนกันครับ เพราะว่าในช่วง clutch play นะครับ ในช่วงที่มันต้องการชัยชนะจริงๆ หรือว่าช่วง quarter 4เนี่ย demar darozan ครับ เป็นคนที่ทำสกอร์ให้ได้ตลอดเวลาจริงๆ เนาะ แล้วทางด้านของตัวเขาเนี่ยก็อาจจะจบฤดูกาลนี้ด้วยการเป็นผู้นำนะครับของ Bulls ในเรื่องแต้ม assist แล้วก็นาทีอีกด้วยครับ และถึงแม้ว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะทยอยเอาผู้เล่นเกมรับดีๆ ออกไปจาก roster เนาะอย่างเช่นคารูโซกับลอนโซบอลเงี้ยในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าทางด้านของ demar darozan ครับก็สามารถทำแต้มได้มากพอที่จะสามารถพา chicago Bulls ชนะได้อยู่หลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวครับ มาถึงทางด้านของทีมต่อมานะครับ นั่นก็คือ Toronto Raptors ครับ และ MVP ก็คือป่าเฟร็ดครับเฟร็ดแวนฟรีดนั่นเองเนาะทางด้านของ Toronto Raptors ครับ อย่างที่เรารู้ว่า โอ้โห positionless จัดๆครับ6ฟุต8เต็มทีมไปหมด Pascal Siakam OG หรือว่าอาจจะไม่ถึง6ฟุต8แต่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันอะถูกไหมเออแต่ว่าทุกคนครับต่างตามผู้นำคนนี้ไปครับ คนคนนั้นก็คือเฟร็ดนั่นเองเนาะ ตัวของเฟร็ดนี่นะครับ โอ้โห เดือดมาก เป็นผู้นำในการ assist ของโตรอนโตนะครับ รวมถึงยิง 3 แบบ clutch shot เนี่ยนะครับ มากกว่าใครในลีกเลยทีเดียวเนาะ แล้วปีนี้เนี่ยก็สามารถติด first time all star ไปได้ ถ้าใครลองสังเกต Raptor ดูดีๆนะครับ นัดไหนที่เฟร็ดไม่ลงเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยๆเหมือนกันเนาะ เพราะว่าทางด้านของเฟร็ดเป็นคนที่ยิง 3 ได้ค่อนข้างดี เป็นคนที่คุมเกมได้ แล้วก็มี deflection per game การ steal บอลอีกนะครับ เพราะฉะนั้นครับเขาเป็นจุดแกนกลางหรือว่าจุดสำคัญของโตรอนโตแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่ผมว่านะ ถ้าจะมีคนที่ขึ้นมาสู้แกได้อีกคนหนึ่งเนี่ย ในว่าที่ MVP ของทีมเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ใช่ใครครับ นอกจากทางด้านของพาสคาลเซียแคมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ทางด้านของ Grant Hughes เนาะได้จัดเอามาไว้ว่าเฟร็ดแวนฟลีตคือ MVP ของทีมครับ และมาถึงทีมถัดมาครับ ซึ่งนี่เราเข้ามาในโซน Play In แล้วเนาะ ทีมทีมนั้นก็คือ Cleveland Cavaliers และ MVP คือ Darius Garland นั่นเองครับ ทางด้านของ Darius Garland เนี่ยนะครับ โอ้โห ในปีนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแกขึ้นมาเป็น star ของทีมอย่างแท้จริงเลยนะ โอเคแหละ เราก็บอกได้ว่า breakout season เนี้ยของ Cleveland Cavaliers ก็มีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ Kevin Love กลับมา Jarrett Allen defense อย่างเดือดนะครับการได้ Evan Mobley Lauri Markkanen และ JB Bickerstaff จัดแผน แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า Darius Garland เนี่ยคือผู้นำของทีมจริงๆครับ ด้วยการที่ขาดทั้ง Collin Sexton ขาดทั้ง Ricky Rubio การได้ Caris LeVert มาบางทีก็เจ็บไปเนี่ยทำให้แกต้องแบกทางด้านของ Cavs ด้วยนะ แล้วในช่วงหลังๆที่ Jarrett Allen กับทางด้านของ Evan Mobley เจ็บไปเนี่ย Darius Garland คือจุดศูนย์กลางแบบคนอื่นเทียบไม่ได้อะสำหรับผมนะใช้คำนี้เลยนะครับ การบุกของแกนะครับ การเล่นเกมส่งของแกเราจะเห็น double double จากแต้มแล้วก็ assist ของแกบ่อยมาก ซึ่งวันไหนที่ทางด้านของการเล่นเล่นไม่ออกเนี่ย โอ้โห ทีม Cavs เหนื่อยแน่นอนครับ และนอกจากนั้นถ้าเราไปดูทางด้านของ Advanced Stat นะครับ แกมีค่า on and off differential นะครับ มากกว่าเพื่อนร่วมทีมของ Cavs ทุกคนด้วยครับ และมาถึงทีม Atlanta Hawks กันแล้วครับ MVP ก็คือทางด้านของเทรยังนั่นเองนะ คือในปีนี้เนี่ยก็เป็นอีกปีหนึ่งครับ ที่เกมบุกของเทรยังเรียกได้ว่าเดือดดาลมากๆเนาะ การทำแต้มเอ่ยการ assist เอ่ยขึ้นไปอยู่top top ของลีกไปแล้วครับ แล้วทีนี้เนี่ยค่า stat ที่เป็น advanced stat ของเขาก็ค่อนข้างดีด้วยถูกไหมฮะ ในเรื่องเกมบุกนะ ทางด้านของยังเนี่ยในนัดไหนที่เวลาทำแต้มได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ แกก็จะมีลูกส่งที่แบบเป็น Double Digit Assist อยู่ตลอดครับ 15 บ้าง 13 บ้าง 11 บ้างอะไรเงี้ยให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วในปีนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าทางด้านของ Atlanta Hawks จะยังอยู่ในโซน Play In นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าเทรยังทำแต้มไปถึง 28.3 แต้ม แล้วก็ 9.6 assist บวกอีก 3.8 rebound นะครับ ทีนี้ถ้าแกยังสามารถคงความร้อนแรงแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับ แกจะเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ครับ ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถทำอย่างน้อย 28 แต้มและ 9 assist ต่อเกมได้ถึง 2 ซีซั่นเลยนะฮะ เรามาถึงทีมนี้ครับ ถึงด้านของ Charlotte Hornets กันบ้างครับ เป็นตัวเลือกที่เลือกยากครับ แต่ว่า Hughes เลือก LaMelo Ball เป็น MVP ของทีมแน่นอนแหละครับว่าอาจจะมี Terry Rozier แล้วก็ Miles Bridges ขึ้นมาเป็นคู่แข่งด้วยนะครับ แต่ Hughes ก็ยังเลือก LaMelo Ball ครับ ทางด้านของ LaMelo Ball เนี่ยครับสามารถสร้าง offense ได้ให้ทั้งตัวเองก็ได้ ถูกป่ะ create ให้ตัวเองได้ แล้วก็ create ให้คนอื่นได้อย่างดีครับ โดยที่ volume ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี efficient ที่ดีด้วย หรือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีด้วยถูกไหมครับ แล้วเขาเนี่ยยังเป็นผู้นำของชาร์ลอตในเรื่องการ drive นะครับ possession หรือว่าการครองบอลในเกม pick and roll นะ แล้วก็ total touch time ด้วยนะครับ อันนี้แหละเลยทำให้ฮิวจ์คิดว่า เฮ้ย ทางด้านของลาเมโลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ นะครับ ที่คอยผลักดันให้ทางด้านของชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยมีเกมรุกอยู่ใน 10 อันดับหรือว่า top 10 ของ NBA อยู่ตอนนี้ นอกจากนั้นนะครับเขายังสามารถพัฒนาเรื่อง point per shot attempt ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ assist rate เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยผลักดันครับให้ฮิวจ์เลือกเขาคนนี้ขึ้นมาก็คือลาเมโลบอลนั่นเองเนาะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขอเสริมเข้าไปนะก็คือเรื่องไซส์แล้วก็การเล่นเกมรับของแก ผมว่าก็จะพูดว่าแกเป็น MVP มันก็คงไม่เกินไปนะครับ แม้ว่าจะสูสีกันเหลือเกินระหว่างเทอร์รี่โรเซียแล้วก็ไมล์บริดเจสนะ แล้วทีมสุดท้ายครับที่เราจะพูดถึงก็คือ Brooklyn Nets ครับ MVP ไปอย่างเร็วๆครับ Kevin Durant ฮะ ไม่มีอะไรที่ต้องพูดมากครับ ถ้าเขาไม่บาดเจ็บไปซะก่อน เขาน่าจะเป็น top 4 เลยครับ ที่เข้าไปสอดแทรก Joel Embiid Giannis แล้วก็นิโคลาโยคิชครับ ในเรื่องของ MVP อยู่แล้ว ถูกไหมครับ แล้วปีนี้เนี่ยแกทำได้ 30.1 แต้มต่อเกมเนาะ True Shooting Percentage เนี่ยก็
กดเกิน 60%แล้วมันเป็นอย่างนี้มาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ที่แกซัด True Shooting Percentage ไปเกิน 60%เนี่ย คือเดือดมาก มีประสิทธิภาพมาก ๆ นะครับ ป้องกันยังไงก็ไม่อยู่ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วครับ contest กี่ล้านครั้งครับ ก็จะลงไปอีกล้านครั้งเนาะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆครับ แกคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในทีม อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเสริมให้หน่อยแล้วกันก็คือทางด้านของ kevin durant เนี่ย เมื่อไหร่ที่แกอยู่ในสนามนะครับ การเล่นเกมรับของ Brooklyn Nets จะดีขึ้นทันตาเห็นด้วยครับ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งว่าทำไมแกถึงเหมาะสมสำหรับการเป็น MVP ของทีม Brooklyn Nets ทีมนี้เนาะ และเนี่ยครับก็คือ MVP ของแต่ละทีมนะครับในฝั่ง Eastern Conference นั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราเยอะๆด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ